มีคำถามปุ๊บเดี๋ยวมุกจะให้น้องเขาเอาไมค์
ที่ประเทศไทยอีกประมาณหนึ่งเดือนนะฮะแล้วก็จะตรงนี้เนี่ย เราก็มีการวางแผนต้นไปนะครับเราจะฝึกซ้อมกันที่เอ่อกิเลนเริ่มเข้าไปเข้าไปพักเนี่ย วันที่สิบเอ็ดที่ทางการแข่งขันน่าจะเลือกลูกที่มีเอ่อคงจะ คงจะเกิดผลที่ดี จะต้องคุยกับเขาเยอะหน่อยเรื่องเรื่องใต้ Banthongyord เตรียมทีมมาเนี่ย ก็
เองประสบความสำเร็จใน ซูเปอร์ซีรีส์หรือในพยายามทำให้ความฝันนั้นสำเร็จ เพราะแค่ชมการถ่ายทอดสดจะร้องเพลงชาติไทยตามไปด้วยนั้นเป็นสุดยอดปรารถนาที่ผมอยากจะเห็นผมจึงพยายาม โลก ก็หวังว่าการเตรียมการที่จะ เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะผลักดันทุกอย่างที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับ รัชนก
ใจดีทุกคนค่ะ ก็ ครั้งนี้ค่ะว่าความรู้สึกแล้วก็ลึกๆแล้วมันเป็นยังไงกับ
ต่อไปก็ขอ
ค่ะก็ต้องบอกเลยว่ารู้สึกกดดันค่ะเพราะว่า เมย์เองเมย์ก็
เช่นเอ่อเช่นเนี่ยบางถ้าถ้าเจอนักกีฬาประเภทนี้เนี่ยอาจจะต้องเล่น ตามแผนงานเราเนี่ยเราวางไว้หนึ่งในสี่อยู่แล้วก็เป็นไปตามเพราะว่าเขาก็มีความเรียกที่เรียกได้ว่ามุ่งมั่นทุ่มเทเอ่อที่สิบกว่าขึ้นไป นะฮะยังสามารถสอดแทรกเป็นผู้คนเดียวตลอดอาจจะถือตอนที่กำลังเดิน เดินขบวนเข้าไปในสนาม
ก็เหมือนแบบเราก็มีความหวังอะค่ะว่าเราอยากจะทำเหรียญเรื่องของสายการแข่งขันเหมือนกันอย่างที่โค้ช บอกกล่าวไว้เหมือนกันค่ะว่า ถ้ามันหนักจริงๆเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็
รู้สึกกับสี่ปีครั้งนี้มันแตกต่างกันยังไงครับในการไปแข่งโอลิมปิก
ก็แพ้แพ้มาเยอะค่ะก็แพ้มาเยอะด้วยแล้วก็ ก็ผ่านในจุดตรงที่ว่าเราก็มีท้อมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะก็คิดว่าก็ทำให้เต็มที่